จับทีมงานอาตี๋รีวิวมาติดฟิล์มให้กับ iPhone 13 เองครั้งแรก จะรอดหรือว่าจะร่วงฟิล์มที่ซื้อมาจะพังหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวไปดูกัน ซึ่งฟิล์มที่ได้เอามานะครับผมจะเอามาให้น้องเขาลองติดเนี่ยเป็นยี่ห้อของ Hydrogel X นะครับผม Screen Protector จริงๆในเรื่องของการติดฟิล์มนะครับผมหลายๆคนแบบว่าไม่ค่อยอยากจะซื้อมาติดเองสักเท่าไหร่นะเพราะว่าบางคนติดไม่เป็นกลัวติดเบี้ยวติดออกมาแล้วพังอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งจริงๆกว่าที่ไอซ์จะติดได้คล่องนะครับผมเสียหายไปหลายฟิล์มอยู่เหมือนกันนะซึ่งที่ไปเลือกฟิล์มของตัว Hydrogel X ตัวนี้มาเนี่ยเพราะเขาบอกว่านะครับผมตัวนี้สามารถติดได้ง่ายง่ายคนไม่มี skill skill การติดเป็นศูนย์ก็สามารถติดได้ <laughs> เลยอยากจะเอามาพิสูจน์ว่าถ้ามันติดง่ายจริงเนี่ยไอคนที่มี skill เป็นศูนย์อย่างน้อง เอ อี สุดสวยของทางอาตี๋รีวิวก็ต้องติดได้นะสิอ่าก็เลยอยากจะมาพิสูจน์กันนะครับผมโดยฟิล์มกระจก Hydrogel X ที่ไอเอามาติดในวันนี้นะครับผมเป็นฟิล์มแบบด้านด้วยนะครับซึ่งเขาเคลมว่าฟิล์มด้านนี้ไม่มั่วแล้วก็ไม่ drop เรื่องของสีสันแล้วก็ความละเอียดด้วยแถมเป็นฟิล์มด้านที่ติดง่ายมากๆด้วยนะฮะแต่ในเรื่องของคุณสมบัติของฟิล์มตัวนี้เนี่ยใช่ว่าแบบว่าพอติดง่ายแล้วจะไม่ใส่ใจเรื่องของคุณสมบัติของฟิล์มตัวนี้ Hydrogel X นะเขาบอกว่ามีความแข็งแกร่งนะครับผมระดับ เก้า เอส นะความแข็งแกร่งระดับนี้คือสูงสุดของฟิล์มกระจกแล้วนะครับผมเขายังมี layer ของฟิล์มพิเศษด้วยที่ชื่อว่า Anti Shatter Layer นะครับผมที่แบบว่าเวลาเกิดการแตกในฟิล์มนะครับผมมันจะไม่แบบร้าวไปทั่วฟิล์มแบบที่เราเคยเห็นปกติที่มันแตกปุ๊บไปทั้งฟิล์มเลย layer ตรงนั้นจะช่วยกันปัญหาตรงนี้ขึ้นมานะครับผมและนอกจากนี้วัสดุกระจกของเขานะครับผมจากที่ไปอ่านมานะเขาบอกว่าใช้วัสดุเป็นกระจกพรีเมียมอาเซฮีจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะเป็นแบบระดับ ultra premium เลยนะโดยเขาบอกผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับผมว่าสีสันอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่มีการ drop นะครับยังให้ความคมความชัดเจนเนี่ยได้เทียบกับแบบว่าแทบจะไม่ติดฟิล์มเลยอะไรแบบนี้นะครับและนอกจากนี้ในเรื่องของคุณสมบัติของฟิล์มนะบางคนอาจจะซีเรียสในเรื่องของแบบว่าขอบเนี่ยมันแตกง่ายนะครับในตัวของ Hydrogel X ตัวนี้เนี่ยเขามีการเจียขอบนะครับผมให้รับกับองศาของตัว iPhone ให้มันรู้สึกว่ากลืนไปเหมือนกับไม่ติดฟิล์มนะแบบเรียบเรียบเป็นระนาบเดียวกันไปเลยถ้าจะให้เรียกเข้าใจง่ายๆก็เป็นฟิล์มแบบขอบโค้งนะฮะและที่สำคัญการเจียขอบของตัว Hydrogel X ตรงนี้นะครับผมเขาบอกจะช่วยลดการแตกของขอบเนี่ยได้ถึงสามเท่าจากปกติเลยนะฮะหลายๆคนฟังคุณสมบัติก็จะแบบโอ้โหนะมันก็น่าติดแล้วแหละแต่พอติดเองอย่างที่ไอซ์บอกไปมันติดง่ายจริงๆเหรอนะครับผมจากที่ไปอ่านมาเหมือนกันนะว่า Well in Deep นะครับผมอันนี้เป็นของ Well in Deep เนาะเขาบอกว่ามันติดเองได้ง่ายจริงๆเพราะว่าเขามีตัวของ ดับเบิลยู ไอ Installer นะครับเป็นกรอบที่ช่วยติดขนาดพอดีกับรุ่นของมือถือเราเลยนะครับผมติดตรงไม่ต้องเล็งด้วยนะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยแบบว่าติดแล้วจะไม่เบี้ยวจะไม่เกิดฟองอากาศเป็นการรีดเล็กๆน้อยๆก็สามารถติดเองได้นะถ้าจากแบบติดเองเนี่ยเราต้องแบบโหคอยเล็งอะไรแบบนี้เนี่ยมันติดยากเหมือนกันนะแต่เขาบอกว่าตัวนี้มีตัวช่วยมาทำให้ติดได้ ง่ายมากยิ่งขึ้นเออเดี๋ยวไปลองเรียกน้อง เอ อี สุดสวยเรามาลองติดกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยมันจะติดง่ายจริงๆหรือเปล่านะครับเออโอเคก็อยู่กับไวเบนน้อง เอ อี ของเรานะครับผมไปหยิบตัวมาจากบ้านของแพนเนอร์มานั่งเพื่อให้จะมาลองติดฟิล์ม Hydrogel X ตัวนี้อ่ะอย่างแรกต้องถามกันเลยว่าประสบการณ์การติดฟิล์มนี้เคยติดอะไรมาก่อนไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
เคยเคยไปให้ที่ร้านติดให้
อ๋อปกติก็ให้ที่ร้านติดก็คือ
ใช่
skill การติดเป็นศูนย์เลย
ใช่ค่ะไม่เคยเลย
อ่าก็เลยแบบอยากจะลองท้าทายอำนาจของ hydrogel ที่เขาเคลมบอกว่าสามารถติดได้ง่ายนะครับคนที่ติดไม่เป็นก็ติดได้เออเลยจะลองให้มวยเบนซ์มาลองติดดูว่าติดเองจริงๆแล้วเนี่ยมันจะติดได้หรือติดพัง
ได้
<laughs> ป่ะเดี๋ยวให้ไปลองติดกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคซึ่งอันนี้จะให้น้องหมวยเบนซ์เขาติดเองแบบติดเองเลยนะที่ไอ้จะไม่ไปยุ่งอะไรเลยแค่เป็นคนถ่ายเก็บ insert อยู่ข้างๆห่างๆอย่างห่วงตัวนี้เฉยๆนะครับผมอ่ะเตรียมตัวเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดูว่าจะติดง่ายจริงๆหรือเปล่าต้องใช้เวลาไม่นานนะโอเค <laughs> ไป
เริ่มค่ะ
แกะพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดอันนี้น่าจะเป็นผ้าเช็ดเนาะผ้าเปียกไว้เช็ดแบบพวก่
ก่อนจำได้ ใช
รอยต่างๆ
เรียบร้อย แล้วก็ผ้าแห้งค่ะ
อีกการหลงหลงหลงออกมาแล้วหลง
ตื่นเต้นนะ แล้วก็
นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวกรอบนะครับวางไปปั๊บ
พอดีเลย ตัวฟิล์ม อืม
แมะ
พอดีเลย
จุ๋ม นี่พอกดไปปุ๊บมันก็จะเป็นการไล่ฟองอากาศให้เองเลยนะ ปึ๊บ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 ก็จะเหลือฟองอากาศเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องไล่เองอีกสักนิดนึง
อ่ะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไล่นิดหน่อยค่ะ
โอเคก็ประมาณนี้การติดก็ตรงกรอบเป๊ะๆไม่ต้องเล็งอะไรมากนะครับแน่
โอเคไหม โอเคไหมคะ ผ่านไหม
ได้นะผ่านนะผ่านนะผ่านนะเปิดร้านเปิดร้าน
ผ่านไหม เอ้ยแต่มันติดง่ายจริงๆเนาะพอมีไอ้นี่เหมือนแบบเหมือนเคสอะเหมือนกรอบของเขา
อ่าฮะ
พอดีเป๊ะเลย
ก็ติดเสร็จออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฝีมือน้องหมวยเบนซ์ เอ อี สุดสวยของเรานะครับการติดครั้งนี้ก็ถือว่าเฮ้ยทำออกมาได้ดีอยู่นะ
โอเคไหม
<laughs> เพราะว่ามีตัวช่วยเพราะว่ามีตัวช่วยก็คือมีตัวนี้นะครับผมเป็นตัวช่วยในการให้ติดได้ง่ายมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเล็งนะครับวางปุ๊บก็ติดได้เลยเหมือนเมื่อกี้อ่า ถือว่าโอเคนะซึ่งอันนี้รอดรอดรอดเออรอดนะถือว่าติดออกมารอดนะครับผม
รอดไหม
และอันนี้บอกก่อนว่าเป็นฟิล์มแบบด้านด้วย
อืมค่ะ
เออรู้สึกไหมมันคือฟิล์มแบบด้าน
ใช่ใช่มันจะแบบมีความทัดแบบ
ทัดลื่นๆเหมือนฟิล์มด้านนะแต่ด้วยความแบบว่าอันนี้เป็นฟิล์มด้านแบบใหม่
ลื่น
เป็นด้านที่
ๆอืม
ด้านไม่จริงเราเลย
ยังไงยังไง
เป็นด้านที่ยังคงความใสแบบฟิล์มกระจกปกติด้วยเออด้านแต่ไม่มัวปกติถ้าเราใช้เอ่อฟิล์มด้านๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันแบบขุ่นๆมัวๆสี
อ๋อ
drop ๆแต่ตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะดูดิ
ก็ไม่ drop นะสี
ไม่ได้ drop มากนะสีโอเคเลย
สีจอไม่เพี้ยนเลยค่ะ
เออแต่ก็ยังคงมีความ touch แบบว่าลื่นๆของฟิล์มด้านไว้อยู่
ค่ะ
อืมแต่โดยรวมก็ถือว่า
สวยไหม
โอเคนะโอเคนะถ้าแบบว่าเปิดร้านกับตัว
ได้เนาะ
Hydrogel X ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่ารอดอยู่นะ <laughs> ก็ประมาณนี้สมมุติว่าถ้าใครสนใจแบบว่าอยากจะได้ตัวของ Hydrogel X ที่มาติดง่ายๆแบบนี้สั่งมาติดที่บ้านก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะครับผมในการสั่งไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันเผื่อใครอยากจะเปลี่ยนฟิล์มเองเนี่ยติดง่ายๆก็เอาตัวนี้ไปนะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คำอธิบายนะครับผมโดยราคาของตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าๆจนถึงประมาณเจ็ดร้อยอันนี้ก็แล้วแต่รุ่นแล้วกันถ้าแบบหน้าจอใหญ่ๆหน่อยอาจจะมีราคาเข้ามานิดนึง
ค่ะ
อืมยังไงก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับผมที่ลิงก์ใต้คำอธิบายนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกันเพื่อนเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยแล้วกันเผื่อมีใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนฟิล์มแล้วอยากจะติดเองแล้วอยากจะติดให้มันง่ายๆคนมี skill เป็นศูนย์ก็ติดได้เหมือนหมวยเบนซ์นะครับผมลองเอาตัวของ Hydrogel X จาก Will Indeed ตัวนี้ไปเป็นที่พิจารณาอีกตัวหนึ่งอ่าฝากแชร์ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe นะฝากกด subscribe หน่อยอ่าฝากกด subscribe ให้กับช่องตี๋รีวิวไปด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจอรีวิวดีๆแล้วก็คลิปดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice แล้วก็
หมวยเบนซ์ค่ะ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ